จากความเคลื่อนไหวทางการเมืองล่าสุดของพรรคไทยสร้างไทย นำโดยคุณหญิงสุดารัตน์ เกยุราพันธ์ ที่วันนี้ไม่ได้มาเล่นๆ แต่มาพร้อมกับส่วนผสมที่ลุงมองว่า มันแปลก และมันมีความหมายซ่อนอยู่ ค่อยๆ รินน้ำชา แล้วมานั่งฟังลุงวิเคราะห์กันครับ ข่าวใหญ่หน้าหนึ่งวันนี้ คือการเปิดตัวขุนพลชุดใหม่ของพรรคไทยสร้างไทย พี่น้องอาจจะฟังผ่านๆ แล้วคิดว่า อ๋อ ก็แค่นักการเมืองย้ายพรรค แต่ช้าก่อนครับ ลุงอยากให้มองทะลุชื่อไปดูที่บทบาทครับ คนแรกคือเสธ.แมว พลโทภราดร พัฒนถาบุตร อดีตเลขา สมช. คนนี้ไม่ใช่ทหารสายบู๊ล้างผลาญ แต่เป็นสายกึ๋นครับ การที่คุณหญิงหน่อยดึงท่านมาดูแลเรื่องความมั่นคงและการเมืองสุจริต